に遊ぼうよ。
อ่ะ เก้าพัน กว่า damage ลมผมค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกัน เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครหนึ่งซึ่งเป็นตัวละคร support ที่ god มากๆนะ เป็นตัวละคร support ในดวงใจของใครหลายๆคนเลย นั่นก็คือเวนตินะครับผม เออ เวนติของเรานั่นเองนะครับ เวนติเนี่ยมีมีความครบเครื่องอย่างมากนะครับ สามารถเอาไปลงเอ่อ ลงดันกับเพื่อนๆก็ได้นะครับ เอามาผจญภัยในโลกกว้างก็ดีเหมือนกันนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมใน part ของตัวละครของผมนะครับ มี Attack อยู่ประมาณเกือบเกือบพันแปดร้อยนะ มีความชำนาญธาตุอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับผม มีอัตรา crit อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความแรง crit อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเสียหายลมอยู่ที่เกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะ มาพูดกันต่อใน part ของอาวุธนะครับผม อาวุธเนี่ยเวนติของผมเนี่ยใส่เป็น The Stingless นะครับผมทำให้เรามี skill ที่แรงขึ้น แล้วก็ท่าไม้ตายที่แรงขึ้นด้วยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าไม่ใช้ตัวนี้จะใช้ตัวไหนได้มั่งครับ ผมว่าเฟเวนัสโบก็เป็นเรื่องราวอันดี เพราะว่าตัวเนี้ยผมบอกก่อนเลยนะ ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคาดหวังจะเห็น damage แสน damage สองแสนจากเวนติเวนติทำให้ไม่ได้นะครับ เวนติทำให้ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะให้ทีมเราเล่นได้ดี ทีมเราเล่นกันเข้าขามากขึ้นนู่นนี่นั่นมากขึ้น ผมว่าเวนติทำให้ได้ครับเออ นั่นแปลว่า ulti ของเวนติเนี่ยมีประโยชน์มากๆนะครับ ผมแนะนำว่าให้มัน ulti ได้บ่อยที่สุด หรือ ulti ได้ได้ได้แรงที่สุดหรืออะไรก็ได้นะครับ จะเป็นเรื่องราวอันดีนะครับผม จะเป็นเฟเวนัสวาโบก็ได้เหมือนกันครับ อันนี้จะทำให้ฟื้นฟูพลังงานธาตุขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อทุกครั้งที่เราติด crit นะครับ มันจะได้พลังงานธาตุกลับคืนมาด้วยนะครับผม อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นถ้าเกิดว่าเราเป็นสายยืนยิงนะแบบยิง ulti เข้าไปรวบให้มอนมารวมๆกัน ผมว่า ห้า ดาวตัวนี้ก็โอเคนะ ใช้ได้นะ แบบมีอัตรา crit ติดมาครับ มีเพิ่มความแรง crit ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตีกระจายนะครับสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูกลุ่มเล็กๆนะครับอาณาเขตเล็กๆเกิดขึ้นทุกๆ สี่ วิ ก็ใช้ได้เหมือนกัน Skyward ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ผมมองว่าโอเคเลยนะครับธนูนี้นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำจริงๆก็จะเป็น The Stingless นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับผม อ่ะมาพูดกันใน part ของ Artifact นะ Artifact ที่ผมใส่เนี่ยไม่ใช่ผมไม่แน่ใจว่านี่คือเซตที่ที่ดีที่สุดหรือเปล่า แต่แต่มันเป็นเซตที่ผมใช้นะครับผม ผมใส่เป็นเซตวาไรเซนนะครับผม ใส่เป็นเซตวาไรเซนนะครับ วาไรเซนเนี่ยสองชิ้นจะเพิ่มความเสียหายลม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ ชิ้นจะเพิ่มความเสียหายการกระจายเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลดต้านธาตุที่โดนที่มอนโดนกระจายธาตุนั้นๆด้วย เดี๋ยวผมไปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ลดต้านธาตุลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับผม วาไรเซนหาได้จากที่ไหนนะครับ วาไรเซนหาได้จากตรงนี้เลยนะครับผม ดันตรงนี้นะครับผม ซึ่ง drop ตั้งแต่เลเวล สามสิบ เป็นต้นไปนะครับผม สามสิบห้า ก็ drop สี่สิบ ในเริ่ม drop สีทองแล้วนะครับผม สี่สิบห้า นี่การันตีสีทองแน่ๆ หนึ่งชิ้นครับ ซึ่ง ผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะสามสิบ สามสิบห้าผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆนะครับแล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆเลยฮะว่าสะดวกที่จะฟาร์มตอนไหนนะครับผมแต่ถ้าจะเกิดถ้าเกิดว่าจะให้คุ้มค่าสุดๆจริงๆก็ต้องเป็นตอนเลเวลสี่สิบ สี่สิบห้านะมันจะได้สีทองด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เอาเซตนี้จะมีเซตไหนอีกบ้างนะผมมองว่าเซต Noblesse เนี่ยก็ไม่ขี้เหร่นะครับผมเพิ่มเพิ่มความเสียหายของสกิล ulti อันนี้เขาแปลผิดนะครับผมจริงๆแล้วเป็นเพิ่มความเสียหายของสกิล ulti เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในสองชิ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นสี่ชิ้นหลังจากที่เราใช้ ulti แล้ว buff ตัวละครในทีมทั้งหมดอ่ะจะเพิ่ม Attack ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบสอง วิหลังจากที่เราใช้ ulti ก็แบบเออ ulti ปุ๊บทั้งทีมตีแรงหมดแล้วก็ถล่มถล่มถล่มดูดมารวมๆกันถล่มถล่มเซตนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมหรือถ้าไม่เป็นเซตนี้ก็จะมีอีกเซตนึงก็จะเป็นตัวนี้ครับ Exile ครับ Exile ครับก็จะ drop จากบอสหลายๆตัวนะครับผมเออ drop ตั้งแต่เวลแรกๆและ Exile นี่คือทำให้เราได้ ulti ค่อนข้างบ่อยนะผมเพิ่มการฟื้นฟูพลังงานธาตุขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังจากที่เราใช้ ท่าไม้ตายแล้วเพื่อนๆในทีมจะได้การฟื้นฟูพลังงานธาตุเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับผมผมมองว่าเซตนี้ก็โอเคใช้ได้เหมือนกันนะครับบอสน้ำก็ drop นะครับบอสหมาป่าก็ drop นะครับนี่บอสหมาป่าก็ drop นะครับผมบอสน้ำแข็งก็ drop เหมือนกันนะครับผมอืมก็มาฟาร์มได้นะครับผมสามเซตนี้ผมว่าเหมาะกับเวนติประมาณนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึง artifact ของผมมาดูกันว่าเป็นอะไรบ้างนะครับผม artifact ของผมเนี่ยชิ้นแรกมันเป็น orb หลักมันเป็นเลือดอยู่แล้วนะก็มีติดโจมตีมาติดอัตรา cri มาก็เป็นเรื่องราวอันดีครับเป็นเรื่องราวดีติดประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วก็มีความแรง cri มาครับมีความชำนาญธาตุมาแล้วก็มีโจมตีมานะครับเซตชิ้นนี้นะครับผม ส่วนชิ้นนี้จริงๆแล้วบางคนเขาอาจจะแบบเอาเป็นฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะหมายถึงว่า orb หลักอ่ะเป็นฟื้นฟูพลังงานก็ได้นะแต่ผมก็เป็นโจมตีนะครับผมโจมตีแล้วก็มีติด orb ฟื้นฟูพลังงานมาครับมีความแรง cri มีอัตรา cri ติดมานะครับส่วนชิ้นเนี้ยผมแนะนำเลยว่าอย่างไรแล้วนะชิ้นถ้วยเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นความเสียหายลมนะครับโบนัสความเสียหายลมหาโบนัสความเสียหายลมมาใส่ให้ได้ซึ่งผมก็ใส่เป็นเซตแยกนะครับสี่ชิ้นเนี่ยจะเป็นเซตเดียวกันนะครับสี่ชิ้นเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเออจะเป็นเซตเดียวกันคือเซตลมนะครับส่วนเซตนี้ก็เอาเป็นความเสียหายลมเป็นเซตแยกไปเป็นชิ้นที่ห้าไปนะครับผมเป็นโบนัสความเสียหายลมนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นพลังโจมตีครับชิ้นนี้ก็จะเป็นพลังโจมตีเหมือนกันนะครับผมอืม มีอัตรา cri ติดมาด้วยนะครับประมาณนี้นะสำหรับตัวนี้นะครับถ้าใน part ของกลุ่มดาวนะครับผมใน part ของกลุ่มดาวนี่ผมขอข้ามเลยแล้วกันนะครับผมเออเดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของเอ่อ skill นะครับ skill เนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีของอัพตัวละครอย่างจำกัดนะผมแนะนำว่าเน้นไปทาง ulti ก่อนก็ได้ครับเน้นไปทาง ulti ก่อนก็ได้นะมันจะได้เพราะว่า ulti มันมีประโยชน์ที่สุดแล้วนะสำหรับเวนตี้อ่ะเออ ulti มีประโยชน์ที่สุดแล้วครับเน้นไปทาง ulti ก่อนนะครับแล้วค่อยมาตามอัพ skill E ก็ได้ครับอืมประมาณนั้นนะครับอธิบายนะครับมาอ่านคำอธิบายของ skill ulti กันสักนิดหนึ่งนะครับ skill ulti เนี่ยมันจะดูดนะครับแปดวินาทีสร้างความเสียหาย ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมไปใช้ให้ดูนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เมื่อสัมผัสถูกธาตุใดธาตุหนึ่งนะครับ เป็นธาตุแรกนะครับ มันจะสร้างความเสียหายธาตุนั้นๆ อย่างต่อเนื่อง ผมว่าน่าจะเป็น damage ของตัวนี้นะครับ สร้างความเสียหายธาตุเพิ่มเติมเนี่ย ตัว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่างต่อเนื่องนะครับ อืมเพียงครั้งเดียวเกิดขึ้นได้แค่เพียงครั้งเดียวนะในการในการกด ulti หนึ่งครั้งของเราครับธาตุใดที่เป็นธาตุแรกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะวางธาตุไหนเป็นธาตุแรกให้เราให้เราคิดเสมอว่าเอ้ยมอนมันเป็นตัวอะไรมอนมันต้องโดนอะไรและเราจะใช้ combo อะไรต่อถ้าเราจะวางน้ำแข็งลงไปนั่นแปลว่ามอนในนั้นอ่ะมันจะโดนน้ำแข็งระเบิดรัวๆใส่มันจะโดนน้ำแข็งระเบิดรัวๆใส่แล้วเราก็แบบเออเราคิดไว้แล้วว่าเราจะแบบทำเอฟเฟกต์ของการละลายนะครับแล้วก็จะได้แบบเออใช้ใช้ตัวไฟตีต่อรัวๆไปวางน้ำแข็งเปิดให้มันกระจายน้ำแข็งแล้วก็ใช้ไฟตีละลายรัวๆไปนะพยายามคิดก่อนที่จะกดใช้ skill แรกให้ดีว่ามอนเป็นอะไรและเราจะทำอะไรต่อกับมันนะครับผมอืมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปใช้ให้ดูเดี๋ยวไปใช้ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเอฟเฟกต์ของการอ่าการการกระจายก่อนแล้วกันครับตัวนี้นะการกระจายเดี๋ยวผมไป test ให้ดูนะว่าการกระจายเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเขาใช้กันอย่างไรนะครับเนี่ยมอนไม่ติดสถานะใดๆนะครับผมการกระจายคือผมทำให้มอนเนี่ยเปียกน้ำไปหนึ่งตัวครับ เนี่ยผมทำให้มอนเปียกน้ำไปสองตัวแล้วกันครับผมกด E ไป
ここだよ。
อ่าไม่ติดไม่ติดสถานะกระจายว่ะ
走るより飛ぶ方が早いよ。
เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสาม อ่ะ กด E ครับ
ふう。
โอ้ยมันอยู่ห่างกันนะมันไม่ติดอีกแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะตายแล้วนะมอนน่าจะตายแล้ว
ふう。
ตายก่อนนะครับผมมอนตายห่าไปก่อน <laughs> เดี๋ยวไปดูแก๊งใหม่เดี๋ยวไปดูแก๊งใหม่มีมีแก๊ง monster แถวนี้หรือเปล่าซึ่งการกระจายเนี่ยผมผมรู้สึกว่ามันติดยากอ่ะมันต้องตีมันต้องตีเราต้องตีมอนประมาณ สามสี่ ฮิตได้นะเออมอนถึงมอนมันถึงจะยอมทำเอฟเฟกต์กระจายให้เราครับ เดี๋ยวหามอนก่อนนะครับผม อ่ะตรงนี้ก็ได้ครับ เอาเป็นไฟฟ้าแล้วกันครับ
陣営のごとく。え
ตีครับ เนี่ยมอนตัวนี้ติดไฟฟ้าแล้วนะแล้วผมกดกระจายครับ
急がないと。ここだよ。
เนี่ยครับมันจะติดกระจายเห็นไหมเพื่อนข้างๆมันก็จะได้มันจะติดสถานะไฟฟ้าด้วยเพื่อนข้างๆมันจะติดสถานะไฟฟ้าด้วยนะครับ ซึ่ง damage เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอรอดูตอนมันเปียกชุ่มก็ได้ครับ อ่ะสมมติว่าตอนนี้มันเปียกชุ่มอยู่นะครับผมผมกด E ไป
ここだよ。
เนี่ยมันจะกระจายเปียกชุ่มมันมี damage ของการเปียกชุ่มเพิ่มขึ้นมาอีกพันสองเห็นไหมเมื่อกี้เออนี่คือนี่คือเอฟเฟกต์ของการกระจายนะครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใหม่ กดไหมอ่ะผมกดเองก็ได้
足元に気をつけて。
ไม่ติดนะครับอันนี้สีเขียวนี่คือความเสียหายลมอย่างเดียวนะครับสีเขียวนี่คือความเสียหายลมอย่างเดียวนะครับ เสกน้ำมาเพื่อนเสกฝนตกมาเพื่อนโอ้โห ตีผมแตกเลย มันตีผมแตกเลยว่ะเพื่อนๆมันเอาเรื่องว่ะ
ここだよ。
อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใน part ของใน part ของเอ่อ การกระจายนะครับจะได้ damage ประมาณนึงนะครับผมเออแล้วมาพูดถึงการใช้ skill กันสักนิดนึงนะครับผม skill เนี่ยผมแนะนำว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าผมกินอาหารได้หรือเปล่า โอเคกินอาหารเพิ่มขึ้นไปนิดนึงนะครับผม skill เนี่ยผมแนะนำว่า มันมีวิธีการเก็บเกจ ulti อยู่สองแบบนะครับผมซึ่งกด E การการกด E เนี่ยมันกดได้สองแบบนะครับ เดี๋ยวรอนะครับเอามานี่ก่อนเรียกมอนมาเรียกมอนมาซึ่งถ้าเรากดค้างนะครับถ้าเรากดค้างนะครับกดไป
一緒に遊ぼうよ。
เนี่ยครับ มันจะมีลูกแก้วลอยเข้ามาหาเราเมื่อกี้นะครับถ้าเพื่อนๆมองทันมันจะลอยเข้ามาประมาณ สามถึงสี่ ลูกนะครับ สามถึงสี่ ลูกแต่ cooldown ดูดิ cooldown มุมล่างนี่ยังหกวิ สี่วิสามวินี่คือ cooldown นานมากๆนะครับ cooldown นานมากๆถ้าเราจะเก็บเกจ ulti ผมแนะนำว่าเนี่ยกด E อย่างเดียวนะครับกด E อย่างเดียว เนี่ยลอยเข้ามาสามลูกนะครับแล้วก็เนี่ย cooldown เสร็จแล้วกดได้อีกรอบหนึ่งกด E อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันจะมีลูกลูกเนี่ยครับลอยกลับมาสองลูกนะครับเราได้
一緒に遊ぼうよ。
ulti แล้วนะครับผมแนะนำว่าถ้าเราอยากจะเน้นเก็บเกจ ulti เราไม่ต้องชาร์จครับเนี่ยเรากดแค่นี้ ลอยกลับมาเท่าไหร่เนี่ยสามลูกนะครับกดแค่นี้กด E แล้วก็ปล่อยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรากดชาร์จอ่ะมันจะนานมากๆ cooldown มันจะนานมากๆครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดชาร์จให้ดูกดชาร์จครับ
足元に気をつけて。
เสียเวลาไล่ด้วยอ่ะโดนไป หมื่นสามพัน ครับเนี่ยลูกแก้วกลับมาสามลูกเหมือนกันนะครับลูกแก้วกลับเข้าตัวผมมาสามลูกเหมือนกันนะครับผมเออ
うん。
ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วข้อดีของเวนติมันอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วข้อดีของเวนติมันอยู่ที่การลงดันเออมันอยู่ที่การลงดันเลยเดี๋ยวผมไปลงดันลมให้ดูนะครับผมซึ่งดันลมเนี่ยไม่ได้มี buff เพิ่มเอ่อเพิ่มการโจมตีของการโจมตีของธาตุลมอะไรแต่อย่างใดไม่มีนะครับผม ดันเนี้ยมันจะเพิ่มกายภาพนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับเวนติอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลงให้ดูว่าเวนติผมเนี่ย มัน มันเอ่อมันทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นได้เบอร์ไหนนะครับผมซึ่งการเล่นเวนติ เดี๋ยวผมไปอธิบายในดันดีกว่าว่าเล่นกันอย่างไรนะครับผม มากดเข้าไปครับท้าทายคนเดียวทีมผมจะมีดีลุกนะครับมีเคอร์ฉิงมีโมนาแล้วก็มีเวนตินะครับ มา เราต้องคิดก่อนนะอย่างที่ผมอธิบายเอ่อ skill ulti ของของเวนติไปเมื่อกี้เราต้องคิดก่อนว่าเราจะเราจะเราจะใช้
走るより飛ぶ方が早いよ。
skill อะไรก่อนนะครับเพื่อให้มันติดสถานะอะไรแล้วเราจะใช้ combo อะไรต่อนะครับซึ่งมอนเนี่ยผมจำได้ว่ามันมีมอนไฟฟ้ากับมอนไฟนะครับผมนั่นแปลว่าผมจะไม่ใช้ skill ไฟฟ้ากับไฟให้มันกระจายแน่นอนนะครับผมผมจะใช้น้ำแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะใช้น้ำแล้วกันแล้วผมก็จะทำ combo กับเอ่อการระเหยจะใช้ไฟตามนะครับจะใช้ไฟตามนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูกัน เนี่ยเริ่มมาปุ๊บมันจะเอ่อมันจะถัดจากมอนไปประมาณ ulti ของเวเตียมันจะถัดจากมอนถัดจากตัวเราไปประมาณห้าถึง ห้าถึงเจ็ด เก้าแล้วกันครับในตัวที่ใกล้ที่สุดนะเนี่ยผมยืนตรงนี้นะผมกด ulti ไป
逃げようなんて思わないでよね。
ตัวที่ใกล้ที่สุดเห็นไหมมันจะไปอยู่ข้างหลังมันจะไปอยู่ข้างหลังนะครับแล้วผมจะใช้น้ำผมยิงน้ำเข้าไป เนี่ย มันจะติด skill น้ำ ระเบิดน้ำรัวๆห้าร้อยกว่าห้าร้อย เจ็ด สองร้อย ห้าร้อยเนี่ยครับ แล้วเราจะทำ combo เราจะใช้ไฟ ทำระเหยแล้วก็ทำอย่างนี้ คือมอนติดน้ำอยู่อะแล้วก็ใช้ไฟทำระเหยไปพยายามคิดก่อนนะครับว่าว่าเราจะใช้ skill อะไร
一緒に遊ぼうよ。
เดี๋ยวผมขอเก็บเกจ ulti แป๊บหนึ่งนะครับ พยายามคิดหน่อยว่าเราจะทำ combo อย่างไรนะครับจะทำ combo
走るより飛ぶ方が早いよ。
combo effect อะไรเดี๋ยวมอนมันเดี๋ยวมอนมันมาเดี๋ยวขอล่อเป้าไว้ก่อน โอเคถอยออกมาครับเดี๋ยวเก็บเกจ ulti แป๊บนึง
一緒に遊ぼうよ。
อ่ะ เก้าพัน กว่า damage ลมผมค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะหาเหลี่ยมดีๆครับหาเหลี่ยมดีๆเวลาจะใช้ ulti นะครับเนี่ยยืนเหลี่ยมอย่างเงี้ย อ้อมมาแล้วก็ดูดไปครับเนี่ยถ้าเกิดว่าผมยิงน้ำเข้าไป เนี่ยมันจะเสียความเสียหายน้ำจะรัวๆแต่ถ้าเกิดว่าผมเติมไฟเข้าไปมันจะไม่มันจะไม่ระเบิดไฟนะมันจะระเบิดแต่น้ำเห็นไหม เออไฟมันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ของการระเหยนะครับไฟมันก็จะติดเอฟเฟกต์ของการระเหย อืมจะประมาณนี้จะประมาณนี้วิธีการเล่นสำหรับตัวเวนติเดี๋ยวผมมา speedrun ให้ดูว่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเกจ ulti ก่อน ว่าผมเล่นเล่นจบได้เร็วขนาดไหนนะครับ
一緒に遊ぼうよ。
โอเคนะครับมา damage ค่อนข้างใช้ได้นะเมื่อกี้แบบเฉพาะลมของมันเองก็แบบพันพันสามพันสามพันสามซึ่งมันโดนบ่อยมากๆแล้วก็แบบเรายัดน้ำลงไปอ่ะมันก็แบบเจ็ดร้อยพันหนึ่งคือมันรวมๆแล้วแบบมันระเบิดทีแบบสองพัน สองพัน สองพัน สองพันซึ่งมันระเบิดบ่อยมากๆผมมองว่ามันก็หลายหมื่นอยู่นะ <laughs> เอาจริงๆแล้วมันก็ damage ออกไปแบบหลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเดี๋ยวผมจะทำเวลาให้เร็วที่สุดนะเท่าที่ผมจะทำได้นะครับผม เราพยายามคิดก่อนนะว่าเราจะใช้ skill อะไรเราจะเดินไปตรงไหนเราจะวาง ulti ยังไงให้มอนมันเข้ามารวมกันได้ได้เร็วที่สุดได้เยอะที่สุดนะครับผมมา เดี๋ยวขออนุญาตนะเพิ่มเลือดโมนาก่อน โอเค มาครับ เอ่อเดี๋ยวคิดก่อนนะผมจะ ulti เปิด แล้วก็ ulti เปิดวางน้ำกลับมากระจายโอเค มาครับ วิ่งมาครับ ulti เปิดครับ วางน้ำครับ กลับมากระจายครับ กลับมาครับ ulti ครับเปลี่ยนกลับมาเซอร์ชิง ulti ไปครับ หาเหลี่ยมดีๆครับหาเหลี่ยมดีๆดันไปครับ ดันไปครับแล้ววิ่งตามไปครับ ulti ทีหนึ่งครับ
逃げようなんて思わないでよ。
กระจายอีกทีหนึ่งครับ
これが運命です。
กด ulti โมนาใหม่
運命は
วางน้ำ ulti อีกที เสร็จแล้วครับ นี่คือลงหนึ่งดัน หนึ่งนาทีห้าวิ นี่คือลงหนึ่งดัน หนึ่งนาทีห้าวิในโหมดในในในระดับสูงสุดในโลกหก เออ คือการมีเวนติเนี่ยมันแบบ มันทำให้เราเล่นได้แบบ easy มาก มันทำให้เราเล่นได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเวนติและยังไม่ได้ทำผมแนะนำว่า เออ เอามาทำเหอะ จริงๆ มันทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็พยายามวางวาง combo ให้ดีๆ คิดให้ดีว่าเราจะใช้อะไรก่อน เราจะใช้อะไรตาม เราจะใช้ combo อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ลองคิดดูนะครับผม ซึ่งซึ่งผมมองว่า มันครบเครื่องนะครับผม อ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอฝากไว้หน่อยนะครับกับนี่เลยนะครับผมสปอนเซอร์ของช่องผมนั้นก็คือ Majestic Shop นะครับเป็นเพจรับเติมเกมมือถือในช่องทาง Facebook ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาเพจเติมเกมมือถือถูกๆอยู่นะครับผมทักไปได้เลยนะครับผมที่ Majestic Shop นะพิมพ์ Majestic ภาษาไทยรับเติมเกมมือถือภาษาไทยได้เลยในช่องทางของ Facebook นะครับผมอ่ะฝากไว้หน่อยนะสักนิดหนึ่งนะครับผมอืมแล้วก็นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอะไรสงสัยอยากจะเข้ามาถามเพิ่มเติมว่าเออตัวไหนเล่นยังไงนะครับสามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในไลฟ์ผมผมไลฟ์ทุกวันประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับผมถ้าเกิดว่าผมว่างนะเออใช้คำว่าทุกวันคงไม่ได้เอาเป็นว่าวันที่ผมว่างจะไลฟ์ประมาณ สามสี่ ทุ่มในเพจ AikQ Channel แล้วก็ในทาง YouTube AikQ Channel เหมือนกันนะครับผมเออเนี่ยผมทำตัวละครมาผมก็พยายามหยิบมารีวิวอยู่เรื่อยๆพยายามอัปเดตตัวละครอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดว่าเพื่อนสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้เลยนะครับผมเวนติผมไม่ใช่บิวที่ดีที่สุดไม่ใช่บิวที่เก่งที่สุดนะครับผมไม่ใช่นะครับผมแค่เอามาให้เพื่อนๆดูเฉยๆว่าเออเนี่ยเวนติเนี่ยผมเล่นแบบนี้วิธีการเล่นของผมเป็นแบบนี้เผื่อเพื่อนๆคนไหนเอาไว้ปรับใช้นะครับหรือถ้าคนไหนมีเทคนิคที่สูงกว่าสามารถแนะนำผมได้ผมก็จะยินดีมากๆเลยนะผมผมเปิดรับคำแนะนำอยู่แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอบหน้าเราจะเอาตัวอะไรมารีวิวกันอีกทีนึงยังไงฝากกดติดตามช่อง AikQ Channel ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีครับ